ดีครับ มื้อนี้พามาชมสมเด็จหลวงตามหาบัวครับ รุ่นนี้ก็ออกอยู่ปี 53 นะครับ เขาเรียกว่าสมเด็จอุ้มบาตรนะครับ สมเด็จอุ้มบาตร เป็นพระใหม่ครับ พระใหม่ สร้างปี 53 ครับ สร้างปี 53 ครับ ใส่กรอบทองไมครอนนะครับ ทองไมครอน พามาชมครับ เนื้อหามวลสารก็ดีครับ พระดีมีประสบการณ์ครับ พระดีมีประสบ ส่วนด้านหลังนี่ก็สิเป็นองค์หลวงตาครับ ครึ่งองค์นะครับ มีติดจีวรนะครับ ติดผ้าจีวร เป็นรูปหลวงตามหาบัวนะครับ ญาณสัมปันโน สายกรรมฐานนะครับ สายกรรมฐาน สายกรรมฐาน ชมเนื้อหาชัดๆ ใกล้ๆ นะครับผม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อครับ ที่แวะเข้ามารับชม อย่าลืมกดไลค์นะครับ กดติดตาม บ่ต้องกดแชร์ก็ได้ครับ มาเบิ่งครับ คลิกเบิ่ง อันนี้สิเป็นกรอบทองไมครอนนะครับ บ่แม่นทองครับ บ่มีเงินซื้อทองคือเขาเจ้าดอกครับ ใส่ทองไมครอนนะครับ ใส่ทองไมครอน <laughs> ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อครับ ที่แวะเข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณมาเยี่ยมบ้านหลังน้อยๆ นะครับผม บ้านหลังน้อยๆ หลังบ่ใหญ่บ่โตครับ ก้าวไปนำเพิ่นนี่แหละครับผม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อครับ ขอให้มีความสุขความเจริญนะครับ พามาชมสมเด็จหลวงตรามหาบัว ญาณสัมปันโนนะครับ วัดป่าบ้านตาด จังหวัดอุดรธานีนะครับ รุ่นนี้ก็สิทันหลวงตาอยู่นะครับ ก็สิทันหลวงตาก่อนเพิ่นละสังขารนะครับผม ขอบคุณทุกกำลังแรงใจเด้อครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่ยาวครับ เอาลงไว้พอมีความเคลื่อนไหวในช่องพียูครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจครับ คลิปยาวหลายยันบ่มีไผเบิ่งให้เนาะครับเนาะ ขอบคุณเด้อครับ ขอบคุณหลายๆ ขอบคุณครับ ขอบคุณที่มารับชม ขอบคุณจากใจกระผม